สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้กะมาเก็บท่อนเป็ดคือเก่าค่ะหลายคักหลายแน่ว่าสิบ่อนถ่ายการเสียดายเนาะค่ะเบิ่งมีแต่เงาใหญ่ๆพี่น้องจ้าเบิ่ง ทอมเป็ดค่ะทอมเป็ดแม่นเบิดพี่น้อง ให้ดูช้าๆนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ออกเร็วค่ะโกใหญ่โกใหญ่ค่ะ ให้ดูชัดๆค่ะพี่น้องจ้าเบิ่ง เดินตัวเดินตัวเบิ่ง ค่ะพี่น้องนี่แต่เงาใหญ่ๆค่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้องฝนตกก็มาค่ะ ฉีดวัคซีนเมื่อวานนี่ค่ะ เมื่อนี้ก็มาเก็บเห็ดต่อใจรักคุณว่าขนาดฝนตกก็มาคือเก่าค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ก็จะหมุนพยายามหมุนกล้องช้าๆคุณว่าให้เบิ่งชัดๆค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า ทำท่อมเป็ดค่ะ เดินต่อเดินต่อแม่นเบิดค่ะพี่น้องเบิ่ง ดูขางกระตา ขางกระตาค่ะพี่น้องจ้า ดูค่ะดูดูดู อันนี้ได้เต็มตาแล้วค่ะพี่น้อง ตายักษ์ก็เต็มแล้วค่ะนี่ตานี่ประมาณ3 โลค่ะพี่น้อง ยาวไปเบิดเลยค่ะพี่น้องจ้าโพ้นนะคะ ดอกน้อยอีกก็มีค่ะเบิ่ง พี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อโอ้โอ้โอ้ ย่างกะสิเหยียบค่ะนี่ หมูเดียว กินเบิดบ้านค่ะ เบิ่งค่ะ พูดนะคะอีกไปพี่น้องจ้า ตาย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 ข่อยสิออกจากป่าได้บ่มื้อนี่ข่อยคือมันแท้พี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง แต่ละเงาแต่ละเงา เก็บเห็ดคนเดียวค่ะฝนตกก็มา โอ้ยแมนเบิดค่ะพี่น้อง เมืองเมืองเมืองค่ะทางปุ่นกับแมนค่ะเกิดน้ำมัน พี่น้องยาวจนหวดพุ่นค่ะ แต่ยานแต่เหยียบเห็ดพี่น้อง อันนี้ก็อ้อๆอยู่ค่ะนี่ น้องเจ้าเบิ่ง โอ้ปีนี้เซ็ตจ้าค่ะ เสร็จเสร็จจ้าแน่นอนทำเป็ดจ้า พี่น้อง แมนเบิดค่ะยางยางแห้งบ่ได้สิเหยียบ อ่อนค่ะพี่น้องสะอ่อนผู้พ้นค่ะอีกข้างหนึ่งฟังทางผุนค่ะเลาะ แม่นเบิดค่ะพี่น้องแม่นเบิดแม่นเบิด เอาเก็บเก็บข่อยเต็มตาข่อยสิใส่ถุงบัดนี้ค่ะ เก็บแล้ว เบิ่งค่ะข้างกระตากับพ่อข้างกระตาพี่น้องจ้าเบิ่ง เงาแง่คักแง่แนวโอ้ยค่ะ เงาเดียวได้แกง <laughs> พี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกัน เก็บเห็ดนำกันค่ะ เก็บ เก็บ เดี๋ยวจะพันนั่นปากถุงก่อนพี่น้อง ถุงเราพร้อม จัดการค่ะพี่น้อง จัดการ นี่ค่ะ โอ้ย มันคักค่ะ เก็บเห็ดมือเดียวเด้อบัดนี้ เบิ่งค่ะ เก็บเห็ดมือเดียว เก็บเห็ดมือเดียวพี่น้องจ้า เหลือตา ไปใส่ถุงค่ะ ทอมเป็ด เห็ดแตรดำบ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะ แต่อยู่นี่ฝรั่งเศสเขาเอิ้นทอมเป็ดค่ะ หลายกว่าล็อตก่อนนี่ค่ะพี่น้องจ้า มันฝนตกดี มื้อนี้ก็ฝนตกค่ะ พี่ว่าเก็บเห็ดตากฝน <laughs> ใจรักค่ะ ใจรัก มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันพี่น้องจ้า เก็บแบบใจเย็นมากค่ะ พี่น้อง เหง้าหนึ่ง หนึ่งเหง้า หนึ่งเหง้า เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ เบิ่งเหง้านี่พี่น้องจ้า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เก็บต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ พลิกให้เบิ่ง โอ้ จนมันสิเฒ่า แต่ว่าเห็ดอันนี้เฒ่ายากค่ะ อายุยืนค่ะ เห็ดอันนี้ สามารถเก็บได้นานค่ะ จะเอาไปเฮ็ดแห้งค่ะพี่น้อง ไว้ใส่ปอเปี๊ยะจ้า จ้าพี่น้อง ถ้าสิฟ้าวเก็บเห็ดคือฝนสิตกห้ำคอ <laughs> ฝนสิตกห้ำคอค่ะพี่น้อง ถ้าสิฟ้าวเก็บแล้ว ผู้ใดหันมันเก็บเห็ดก็มาเด้อค่ะ จะสิพาเก็บ มื้อนี้มันหลายค่ะ เต็มตาได้ใส่ถุงพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะ ปาดคาดินเลย โอ้ย หอบเอาบัดนี้ กลับมาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ ทอมเป็ด พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าผู้ใดมักผู้ใดม่วนเก็บเห็ดนำจ๋าก็เข้ามา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเจ้าเก็บเห็ดก่อนพี่น้อง ย้านฝนตกห้ำ ฝนรินหย้อยๆมาแล้วพี่น้อง เอา ได้ฮอดขามัน เก็บเห็ดมือเดียวบ่ถนัดค่ะ ฝากไว้ ฝากไว้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เครื่องบินก็มาค่ะพี่น้อง ฟ้าวเก็บค่ะ สวัสดีค่ะ